ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พามา อยู่ อำเภอเสาให้นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับก็ มาอยู่โครงการ เป็นโครงการบ้านแฝดนะฮะ บ้านแฝดพื้นที่ประมาณ 40 ถึง 50 ถึง 54 ตารางวานะฮะก็เป็นโครงการเล็กๆนะฮะ ที่เขาเรียกว่า เป็น บ้านสวย อีกหลังนะฮะเป็นโครงการบ้านสวยๆอีกแปลงนึงนะครับอันนี้ก็จะพามา ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านแฝดนะอันนี้หลังนึงนะครับส่วนอันนี้อีกหลังนะฮะ หลังนี้54 ตารางวา หลังนี้44ฮะ44ตารางวา ก็จะมีทั้งหมด4หลังนะครับหลังนู้นก็44ตารางวาครับ แล้วก็หลังริมสุดเป็น56นะฮะเห็น เขาบอกว่าเป็น56ตารางวานะครับ บ้านสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะมาถูให้ครับ ผม
ได้ครับ
บอกเขาไว้แล้ว
ครับ ครับวันนี้ก็ พามาดูบริเวณรอบๆนะครับ ก็อยู่ในเขต อำเภอเสาให้นะครับเลยเทศบาลมานิดเดียวประมาณ200 เมตรนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะฮะ ส่วนแถบนี้ก็ 2.4 นะครับ ก็จะมีว่าง2หลังสุดท้ายนะครับ ว่าง2หลังสุดท้ายครับก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ เข้ามาเจอก็ติดต่อเบอร์นี้ได้ ก็เป็นบริเวณรอบๆนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ บรรยากาศก็ฝนตกฮะวันนี้ครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มนะฮะเริ่มแบบ มีครอบครัวนะครับหรือว่าอยู่คนเดียวได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะทำถนนนะฮะทำถนนนะเป็นถนน กว้าง6 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหินคุกอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นหินคุกอยู่ ครับก็ พื้นที่ถือว่าพื้นที่ใช้สอยก็ เยอะพอสมควรนะฮะ ครับราคาก็โปรโมชั่นนะครับ หลังแรกนะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ เข้ามาจองนะฮะก็อยู่ที่ 1.49 นะฮะ ลดนะฮะจาก 1.69 นะครับ ก็ลดราคา หลังแรกอยู่ที่ 1.49 ครับเดี๋ยวดูด้านในกันครับ อันนี้ก็จะจอดรถได้1คันนะครับ จอดรถได้1คัน นี่เบอร์วิวบริเวณรอบๆนะฮะ พื้นที่ถือว่ากว้างนะครับ บ้านหลังริมนะครับ หลังริมนี้พื้นที่50 55 56นะฮะ56ตารางวานะครับ การเดินทางสะดวกฮะ ภายในบ้านก็2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็พามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นบ้านผู้คนนะเป็นบ้านชุมชนนะ ก็ไม่เหงาฮะ นี่นะครับ วางระบบท่อน้ำอย่างดีนะครับ ด้านในบ้านก็จะ มีเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของภายในห้องนะฮะ ส่วนเพดานก็เป็นเจาะนะฮะเจาะไฟนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยครับบ้าน ราคานี้ครับ ถือว่าสวยครับ ราคาแค่ 1.9 นะให้ 1.49 นะฮะโปรโมชั่น ห้องน้ำ2ห้องนะครับห้องนี้ห้องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนนะฮะ ครับ หน้าต่าง4บานเลยนะครับ หน้าต่าง4บาน มองออกไป จากด้านในห้องของห้องนอนนะฮะก็ ปลอดโปร่งครับ ปลอดโปร่ง ครับก็ตอนแรกไม่มีหลังคานะครับตอนแรกก็ไม่ได้ทำหลังคาตอนนี้ก็คือทำหลังคาให้แล้วนะฮะ ราคานี้ มาก่อนได้ก่อนนะสำหรับเฟสนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ห้องน้ำมี2ห้องไม่ต้องแย่งกันนะครับ ครับ ก็กว้างๆฮะจาก ห้องรับแขกนะฮะจากห้องนอนมาห้องรับแขก ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ โทรติดต่อ ตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้นะครับ ครับอันนี้ก็ออกมาดูด้านนอกอีกรอบนะฮะ เป็นบ้านแฝดนะฮะบ้านแฝดอีกเฟสนึงฮะที่สวยงามนะ ที่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ มีน้อยนะครับมีแค่4หลังเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงก็ถือว่า คุ้มฮะกับพื้นที่50กว่าตารางวานะฮะ แล้วก็ มีพื้นที่สูงสุด54ตารางวานะฮะพื้นที่ต่ำสุดก็44ครับ ครับสำหรับคลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วรอดูว่าจะพาไปชม ที่ดินหรือบ้านเฟสไหนครับที่น่าสนใจนะฮะสำหรับเฟสนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนครับ ครับสวัสดีครับ